ครับเลยก็ทักทายสวัสดีพวกเรากันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับครับสวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้นะครับวันที่ 22 นะครับกันยายน 2564 นะครับ อันนี้เป็นวิชา โปรแกรมตารางงานนะครับเป็นวิชา ใช้โปรแกรมนะครับ Excel นะครับในการ จัดทำนะครับโปรแกรมตารางงานตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับค่า คอมมิชชั่นนะครับสัปดาห์นู้นเราเรียนการคำนวณภาษีส่วนบุคคลไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาใช้สูตรเกี่ยวกับการหาค่า คอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่นก็คืออาจจะเป็น ค่าที่ เขาจ่ายให้กับพนักงานนะครับที่ทำยอดขายได้ตามเป้าใช่ไหมครับใครที่ทำยอดขายได้ตามเป้าเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากเงินที่เราทำได้อะไรก็ว่าไป นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่าค่าคอมมิชชั่นพวกนี้มันมีสูตรนะครับสูตรการใช้งานนะครับ ยังไงบ้างนะครับสูตรตรงนี้มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แชร์ สกรีนให้เราดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ครับ อันนี้ดู ค่าคอมมิชชั่นนะครับคร่าวๆนะครับ มองเห็นชัดเจนไหมครับนี่ ชัดเจนไหม
ครับผม
เห็นนะ โอเคนะครับ
เห็นครับ
อันนี้ค่าคอมมิชชั่นนะครับที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเป็นเงินที่จ่ายให้แก่พนักงานขายนี่ที่ โดยคำนวณให้ตามผลงานที่พนักงานทำยอดได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับ ใครทำยอดไม่ได้ตามเป้าหมายเขาก็จะมีบอกว่าใครทำยอดได้ประมาณนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับยอดประมาณนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เพื่อเป็นการจ่ายเพื่อจูงใจให้พนักงานทำยอดขายได้เพิ่มขึ้น นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นนะครับส่วนรายละเอียดนะครับต่างๆในการเรียนวันนี้นะครับ ให้เราดูจาก โปรแกรม Excel ตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ อันนี้ก็จะแปลงเป็นใบงานด้วยนะครับนักเรียนก็ตั้งใจเรียนนิดหนึ่งนะครับอันนี้มองเห็นชัดเจนไหมเทพ มองเห็นชัดเจนไหม
ครับผม
โอเคนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับเป็นตารางเกี่ยวกับการหาค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่น เราก็จะมีรวมว่าเงินเดือนทั้งเดือนแล้วรวมค่าคอมมิชชั่นแล้วเราได้เท่าไหร่ นะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ หาค่าคอมมิชชั่นของพนักงานทั้งหมด10 คนนะครับ10 คน คนแรกก็คือนายธัญเทพมีชัยนะครับคนที่2นายโชคดีมีชัย นายธนทรตั้งใจนะครับสรันทรขยันดีณัฐนันท์เรียนดีคุณไหมชื่อนี้ เกียรติภูมิมาเรียนบ้างนะครับนี่ชื่อนี้ เอามอบให้เลยนะครับกัลยาณีดีมากคิดพลหายไปไหนวีรยุทธ์มาบ้างฉัตรดนัยขยันมากนี่นะครับ ชื่อแต่ละคนนี่แบบคิดสดๆนะครับอันนี้ตั้งให้เรา ดูเลยครับคิดสดๆมาเลยอันนี้นะครับ ส่วนเงินเดือนแต่ละท่านนะครับคุณธัญเทพเงินเดือน 7,500 นะครับโอ้โหเงินเดือนแบบ น้อยมากเลยนะครับ คุณโชคดีนะครับเงินเดือน 8,000 นะครับ คุณธนาธรตั้งใจ 95,000 โอ้โหธนาธรเงินเดือนเยอะมากนะครับสรันพรเงินเดือน 7,000 นะครับนัทนันเงินเดือน 8,500 เกียรติภูมิมาเรียนบ้างโอ้เงินเดือน 10,500 บาทเลยครับเยอะกว่าธัญเทพอีกนะครับขนาดไม่ค่อยมาเรียนนะครับวันนี้ ขนาดไม่ค่อยมาทำงานนะครับ กัลยาณีเงินเดือน 10,000 บาทนะครับ ชิดพล 9,000 วีรยุทธ์ 9,500 ฉัตรดนัย 8,500 อันนี้คือเงินเดือนของพนักงาน BC 3/3 นะครับอันนี้ของพนักงาน BC 3/3 แล้วก็ ยอดขายนะครับยอดขาย โอ้โหธัญเทพ คุณทำได้ยังไงครับคุณธัญเทพ คุณทำได้ยังไงยอดขาย 1,135,000 บาทนะครับอันนี้เอาเป็นต่อเดือนนะครับเนี่ย อันนี้คิดเป็นต่อเดือนนะครับคุณธัญเทพทำยอดขายได้เป็น1 ล้านเลยนะครับยอดเลยนะครับ คุณโชคดีทำได้125,000 บาทนะครับคุณธนาธรได้ 230,000นะครับ คุณสรันพร 315,000นะครับคุณณัฐนันท์ ได้ 217,000นะครับ คุณเกียรติภูมิได้ 118,000 บาทนะครับ คุณกัลยาณีได้ 135,000 บาทนะครับ คุณชิดพลได้ 201,000 บาท มีเศษ1 บาทมาด้วยนะครับ คุณวีรยุทธ์ได้ยอดขายทั้งหมด 200,000 บาทนะครับ คุณชัดนายได้ 20,000 บาทนะครับยอดขายนะครับทั้งหมด อันนี้ก็คือเป็นเงินเดือนแล้วก็ยอดขายที่พนักงานแต่ละคนทำได้นะครับนักเรียน ส่วนค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เราจะต้องหานะครับ เรามาดูสูตรก่อนนี่โอ้โหสูตรแบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูจอใหญ่ สูตรเต็มๆเลยดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์ไล่ดูคร่าวๆก่อนนะว่าสูตรเขาเขียนประมาณไหนบ้างนะครับ สูตรให้เราสังเกตว่าตรงขวาตรงนี้มันจะมีในส่วนของเงื่อนไขการคิดค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถ้าพนักงานคนไหนหาค่าคอมมิชชั่นได้1 บาทนะครับขึ้นไปนะครับจนถึงนะครับประมาณ 100,000 บาทนะครับ ก็จะได้คิดค่าคอมมิชชั่นได้เป็น 2% นะครับนี่นะถ้าได้ยอดขายประมาณนี้นะ ส่วนได้ 101,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับก็ได้ 3% ค่าคอมมิชชั่นนะครับ อันนี้ได้ 201,000 บาทนะครับขึ้นไปนะครับ 200,000 ขึ้นไปก็จะได้ 4% นะครับก็ให้ประมาณนี้ที่เขาตั้งเกณฑ์เอาไว้นะครับ ตอนนี้คนที่ได้ยอดขายสูงสุดคือคุณธัญเทพนะครับคุณธัญเทพ คุณได้ยอดขายนะครับสูงสุดเลยนะครับในเดือนนี้นะครับเดือนกันยายนนะครับได้ยอดขาย 1,135,000 บาทนะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ แล้วเรามาดูว่าเงินเดือนนะครับของคุณธัญเทพนั้นนะครับ บวกค่าคอมมิชชั่นแล้วมันจะได้เท่าไหร่จะได้กี่บาทนะครับ โอ้คุณธัญธรเงินเดือน 95,000นะแสดงว่าตำแหน่งใหญ่โตนะครับ แล้วก็ แสดงว่าทำงานดีนะคนนี้นะครับ95,000 บาทนะครับคุณธนาธรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสูตรนะครับที่เราจะใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ เขาจะขึ้นต้นด้วยเท่ากับ if นะครับ อันนี้ เท่ากับ if เดี๋ยวเราดูสูตรตัวเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองซูมใกล้ๆหน่อยนะมามองเห็นชัดเจน ประมาณนี้ อันนี้นะ if วงเล็บเปิดนะครับ D4 นะครับ D4 ก็คือตัวไหนครับ ตัวนี้หรือเปล่า D4 นะครับนี่ D แล้วก็เลข4นะเห็นไหมแถวที่4คอลัมน์ D นะครับ แถวที่4นะครับ คือตัวนี้นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 100,000 บาท น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาท แล้วก็เขาก็คอมมาแล้วก็ D4 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ D4 อีก แล้วก็ตัว string i string 4 นะครับ อันนี้คูณนะเห็นไหมคูณ string i string 4 ก็คือตัวนี้ครับ คูณ 2%เนี่ย ถ้ายอดขายน้อยกว่า 100,000 บาทนะครับ ก็จะได้ 2%ก็คือ i นะครับ i 4 ก็คือตัวนี้ครับ 2%เขาล็อกเซลล์เอาไว้นะครับ แล้วก็คอมมา if วงเล็บเปิด d4 ก็คือตัวนี้นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 200,000 บาทนะครับ เราก็จะได้อะไรนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือคอมมา d4 คูณ string i string 5 คือตัวนี้ 3%นะครับ ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ติ๊กให้ดูนี่ตัวนี้นะครับ ได้ 3%ก็คือตัว i 5นะครับ i 5อ่ะต่อไปนะครับ คอมมา if นะครับวงเล็บเปิด d4 มากกว่านะ อันนี้เขาใช้คำว่ามากกว่านะ มากกว่า 201,000 บาทขึ้นไปนะครับ จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น D4 คูณ string i string 6 นะครับ ก็คือจะเป็น i 6 คือตัวนี้ 4%นะครับนักเรียน แล้วก็ให้เรานับดูว่าวงเล็บเปิดมีกี่อัน เราต้องปิดเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้มีวงเล็บเปิด 1 2 3 มี 3 วงเล็บนะครับ นักเรียนก็ต้อง ปิดทั้ง 3 วงเล็บนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้สูตรประมาณนี้นะครับ พอกด enter ปุ๊บนะครับ มันก็จะได้เป็น 45,400 บาทนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของคุณ ธัญเทพนะครับ เพราะว่าของเขาทำได้ประมาณ 4%ใช่ไหม เพราะว่าเขาได้ยอดขายมากกว่า 201,000 บาทขึ้นไป เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 4%คิดเป็นเงินประมาณ 45,400 บาทนะครับ รวมเงินเดือนของคุณธัญเทพที่ทำได้เดือนกันยานะครับ 2564 คุณธัญเทพมีเงินเดือน 52,900 บาทนะครับ อันนี้หาจากอะไรครับ ให้เราดูสูตรตัวนี้ครับเห็นไหม เท่ากับ C4 บวก E4 C4 คือตัวนี้ครับ 7,500 ใช่ไหม บวกกับ E4 ก็คือตัวนี้ที่เราหาได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ คอมมิชชั่นได้ 45,000 นะครับ400 บาท เอามาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น 52,900 บาท นะครับ คุณธัญเทพนะครับ คุณ กินน้ำฉลองใช่ไหมเนี่ยคุณได้เงินเดือนเยอะใช่ไหมค่าคอมมิชชั่นคุณได้เป็นล้านเลยนะครับนี่ค่ายอดขายคุณได้เป็นล้านคอมมิชชั่นได้ 40,000 กว่าบาทนะครับ เงินเดือนก็ 50,000 กว่าบาทนะครับ ต่อไปอ่ะยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่าน เอาคนที่ได้เงินเดือนเยอะๆก่อนดีกว่านะครับ เอาคุณธนาธรแล้วกัน คุณธนาธรนะครับ เป็นพนักงานนะของ BC 333 ตอนนี้เงินเดือนเขา 95,000 นะครับ เงินเดือนน่าจะเยอะสุดในห้องนี้แล้วนะครับ เขาทำยอดขายได้ไม่เท่าคุณธัญเทพนะครับเขาทำยอดขายทั้งหมดได้ 230,000 บาทนะครับ จากการขายเครื่องกรองน้ำนะครับ ได้ 230,000 บาทนะครับ คุณธนาธรนะครับ แล้วก็มาหาค่าคอมมิชชั่น เขาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เขาได้ 230,000นะครับ นี่เดี๋ยวมีวันทำเข้ามาแบบนี้ มีวัน ทำเข้ามาใหม่นะครับ อ่ะถึงไหนแล้วคุณธัญธรนะครับคุยคุณธนาธรนะครับ ตอนนี้ เรามาดูว่าเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ230,000 บาทนะครับ เขาหายอดได้นะครับ ประมาณนี้ ธัญเทพเขาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเขาหายอดได้230,000 บาท เขาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าคอมมิชชั่น ตอนนี้เท่าไหร่ดูนี้
อ่ะ
เขาได้กี่เปอร์เซ็นต์ เขาทำยอดได้230,000 บาท
ได้4%ครับ
โอเคครับ เขาได้ 4% เพราะว่าเงื่อนไขเขาว่า ถ้าใครหายอดได้201,000 บาทขึ้นไป ก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่น 4% นะครับ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีเพื่อนเราเข้ามา เขามีบัตรทำ นะครับ แสดงว่าคุณธนทรนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่น 4% นะครับ คิดเป็นเงินนะครับ จากสูตรนี้ที่เราใช้กันมาเมื่อกี้อธิบายคร่าวๆไปแล้วนะครับ คิดเป็นเงิน 9,200 บาทนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาทำจริงๆเขาทำยอดได้ประมาณนี้ยอดไม่ได้เยอะมาก นะครับ ค่าคอมมิชชั่นเขาก็เลยได้ประมาณนี้จาก 4% ของ 230,000 บาท ได้ 9,200 บาทนะครับ แล้วก็รวมเงินเดือนที่คุณธนาธรจะได้นะครับ คุณธนาธรจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้โอ้ได้เป็น 4,200 บาทนะครับมีคุณธัญธรได้เงินเดือนทั้งหมดของเดือนนี้ หาได้จากไหนครับ ก็คือเอาเงินเดือน 95,000 บวกกับค่าคอมมิชชั่นนะครับ คือตัวนี้เห็นไหม C6 บวก E6 E6 ก็คือตัวนี้ C6 คือ 95,000 นะครับ เพื่อนเรากำลังเข้ามา นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเงินเดือน 104,200 บาทถ้วนนะครับ เอาคนที่ได้เงินน้อยๆหน่อยคุณฉัตรดนัยแล้วกันอีกเคสหนึ่งนะครับ คุณฉัตรดนัยตอนนี้นะครับ เงินเดือนทั้งหมดนะครับเงินเดือนทั้งหมด ได้ไป 8,500 บาทนะครับ เงินเดือนของคุณฉัตรดนัยนะ คุณฉัตรดนัยทำยอดขายได้ 20,000 บาทนะครับ ยอดขายในเดือนกันยาเนี้ยได้ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็คิดค่าคอมมิชชั่นนะครับ มันต้องเข้าเงื่อนไขในเกณฑ์นี้ครับนักเรียนเห็นไหมเงื่อนไขการคิดค่าคอมมิชชั่น1 ถึง 100,000 บาท ก็จะคิดค่าคอมมิชชั่นให้แค่ 2% จากเงินที่เราหาได้นะครับ จากเงินตัวนี้ นะครับ คิดเป็นนะครับ 2% จาก 20,000 ได้เป็นประมาณ 400 บาทนะครับ คุณฉัตรดนัยนะครับ เอา 400 นะครับ ไปบวกกับเงินเดือนนะครับ ไปบวกกับเงินเดือนนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่นะ 8,500 นะครับ บวกกับ 400 ได้ 8,900 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงินเดือนของคุณฉัตรดนัย นะครับ อันนี้ที่อาจารย์พูดภาพรวมตัวอย่างให้เราฟังนะครับ ส่วนรายละเอียดย่อยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง นิดเดียวครับ อีกนิดเดียว เดี๋ยวนี้ละไฟ นี่นะครับ ค่าคอมมิชชั่นเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดอันนี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ สูตรในส่วนของ D4 นะครับ D4 ก็คือเป็นยอดขายนะครับ อันนี้นะ เป็นยอดขาย ของพวกเรานะครับ ถ้าเนี่ย ก่อนที่เราจะเขียนสูตรนั้น เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ แล้วเขาใช้เงื่อนไข if นะครับ if ก็คือถ้านะครับ ถ้า D4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาทนี่ ก็จะดูเงื่อนไขตรงนี้ แล้วก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือD4 คูณกับ string i string 4 นะครับ i4 ก็คือตัวนี้ครับนี่อาจารย์เอามาจำลองมาให้ดู i4 ก็คือ2%นะครับตัวนี้นะ เนี่ยแล้วก็ถ้า D4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 200,000 บาทนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ก็จะเป็น i5 string i string 5 คือเขาล็อกเซลล์ i5 เอาไว้ก็คือเป็น 3% นะครับคูณ 3% นะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 201,000 บาทนะครับ ก็จะได้เป็น i6 i6 ก็คือตัวนี้ 4% นะครับ นี่ก็คือรายละเอียด ของสูตรนะครับ ที่เราจะใช้ในการหาค่าคอมมิชชั่นคำนวณว่าพนักงานคนนี้ได้เงินเดือนไปเท่าไหร่ นะครับ เปิดหน้า Excel เหมือนเดิมนะครับ นะครับ โอเคนะครับ คุณธัญเทพมีอะไรเพิ่มเติมไหม เอามีวรินทร์เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการหาค่าคอมมิชชั่นคุณธัญเทพสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมจะได้อธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ
ไม่มีครับ
สูตรมันยากไหมสูตรเราคิดว่ายากไหมถ้าเรามีตัวอย่างเราพอทำได้ไหมครับ สูตร
พอทำได้ครับถ้ามีตัวอย่างก็
ทำได้เนาะ ก็คือ
มาถูไทยๆได้ครับ
สูตรอันนี้ถ้าเราดูตัวอย่างตามนี้นะครับมันก็จะอิงเงื่อนไขตรงนี้นะครับเนี่ยสูตรเขาเนี่ยจาก D4 คือตัวเนี้ยจากยอดขายนะครับอิงกับเงื่อนไขตัวนี้นะครับก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ100,000 บาทจะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ200,000ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมากกว่า201,000 บาทขึ้นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแค่นั้นนะครับ แล้วก็สูตรการหาเงินเดือนตัวเนี้ยการหาเงินเดือนของเขาก็คือประมาณ เอา C4 บวก E4 C4 ก็คือเงินเดือนใช่ไหม E4 ก็คือในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเอามาบวกกันก็เป็นเงินเดือนที่พนักงานคนนั้นจะได้รับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใบงานอาจารย์จะแปลงจากอันนี้แหละนะครับแปลงจากอันนี้เลยเราก็จะให้เรา ลองทำใบงานหาตัวลงตัวเลขดูว่ามันจะตรงกับที่อาจารย์หาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับอาจารย์ จะมาอธิบายในส่วนของใบงานที่4นะครับใบงานที่4แล้วนะ ใบงานละ10คะแนนอาจารย์ให้แค่4งานพอนะครับ4ใบงาน ใบงานละ10นะครับคะแนนเก็บเราคือ40คะแนนนะครับของวิชานี้นะครับ โอเคนะมีใครเพิ่มเติมไหมมีคุณ รัติพลมีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับสูตรการหาค่าคอมมิชชั่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับคุณรัติพลเปิดไมค์ด้วย
ไม่ครับอาจารย์ไม่ต้องดูตัวอย่างอาจารย์
ไม่มี อ๋อก็ต้องดูตัวอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวจะดูว่าใครทำได้ทำไม่ได้นะครับ
ต้องมีแบบอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้ ในไลน์กลุ่มเป็นรายละเอียดนะครับว่ามันเป็นสูตรแบบไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอาจารย์แคปเป็นไฟล์ภาพดีกว่าเอาไปให้พวกเรานะครับ โอเคเนาะเพราะว่าถ้าส่งเป็นสูตร Excel เดี๋ยวเราลอกอาจารย์นะครับ คุณเกียรติภูมิมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณเกียรติภูมิ เกียรติภูมิมีอะไรเพิ่มเติมไหม เกียรติภูมิมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเราได้300 เราก็หา
ครับอาจารย์
มีอะไรสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่น
ครับอาจารย์ ไม่มีครับอาจารย์
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วธนวัฒน์มีอะไรเพิ่มเติมไหม ธนวัฒน์
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดที่เรียนวันนี้ไปให้ศึกษาเพิ่มแล้วก็วันนี้ไอ้วันพรุ่งนี้เราจะมาทำใบงานกันใบงานที่4กันนะครับอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ เราเหลือเวลาอีกแค่2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ ใช่ไหมที่เราจะเรียนกันก็ประมาณ2 อาทิตย์อ่ะ เราก็จะมีการสอบปลายภาคแล้วนะครับนักเรียนขอให้นักเรียนทุกคน เคลียร์วิชาโครงงานอาจารย์ด้วยนะครับตั้งเป้าคือ3 บทนะเทอมแรกคือ3
ครับ
บทก่อนนะครับ
อาจารย์ครับรบกวน
3 บทนั้น ต้องทยอยทำมาได้แล้วนะ
ส่ง ส่งตัวอย่างบทที่สองให้ดูเพิ่มเติมได้ไหมครับ ผมงงๆกับตัวอย่างอันเก่า
ตัวอย่างอะไรบทที่สอง
ใช่ครับตัวอย่าง
มันจะเป็นการหาข้อมูลนะครับการหาข้อมูลในบทที่สองนะครับ ก็จะเป็นการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมต่างๆใช่ไหม นี่เราหาข้อมูลแค่นั้นเองของ ธัญเทพนะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Dreamweaver Photoshop อะไรพวกนั้นภาษา HTML อะไรพวกนั้นนะครับ นี่ก็จะประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวขอเพิ่มเติมเรื่องของฝึกงานหน่อยที่อาจารย์ก๊อฟได้คุยกับพวกเราคร่าวๆก็คือฝึกงานเดี๋ยวเราจะมีการนัดการปฐมนิเทศอยู่นะครับเพื่อชี้แจงให้นักเรียนทราบว่า นักเรียนจะต้องทำยังไงบ้างนะครับในการ ฝึกงานในเทอมที่2นะครับมันอาจจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่ไม่มีโควิดของเรามันมีโควิดนะครับเราอาจจะไม่ได้ออกไป ฝึกนะครับในข้างนอกนะครับดูว่าทางวิทยาลัยจะปรับเปลี่ยนวิธีการยังไงนะครับให้มันเข้ากับยุคสถานการณ์สมัยนี้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้เราไปฝึกงานสถานประกอบการเขาคงจะไม่รับนะครับแล้วก็ เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเนื่องจากโควิด -19 นี้ก็ค่อนข้างระบาดรุนแรงอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเองนะครับ เทอมหน้าก็น่าจะได้เข้ามาวิทยาลัยแล้วนะครับเทอมหน้าแล้วก็เรื่อง ฉีดวัคซีนของรัฐบาลก็บอกว่าภายในเดือนตุลานี้นะครับก็จะมีการเร่งฉีดวัคซีนนะครับให้กับนักเรียนเพื่อที่จะเตรียมเปิดเทอมในเทอมหน้านี้นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ใครมีอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีไหม
อาจารย์
ครับ
ฉีดที่ไหนคะ
ฉีดที่ไหนอาจารย์ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางโรงเรียนจะแจ้งในภายหลังนะครับพอดีเดี๋ยวให้เราส่งรายชื่อของจากโรงเรียนเราไปก่อนว่าใครที่ยินยอม ฉีดบ้างนะครับก็คือตอนนี้ทางโรงเรียนเรากำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะครับเพื่อส่งไปให้กระทรวงเขาจัดการแล้วเขาก็จะเซตมาว่าจะไปฉีดตรงไหนยังไงเดี๋ยวทางวิทยาลัยแจ้งให้เราทราบอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ มีใครเพิ่มเติมอีกไหมครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวอาจารย์จะทำใบงานไปให้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ